สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวย VViP หนึ่ง คันนะครับ กับ Toyota Camry Hybrid นะครับ คันนี้ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบสอง นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคันนะครับ คันนี้เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคันทั้งหน้าและด้านหลังเลยนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็ปุ่ม Push Start นะครับ คันนี้แปลงหน้าเป็น Lexus มานะครับ รถไม่เคยชนนะครับ แปลงหน้ามาสวยๆเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มินบุรีนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดง รถบ้านแท้นะครับ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย โดยประมาณ ผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย แม็ก สิบเจ็ด เดิมโรงงานนะครับ รถสวยๆ สีเงางามเงาฉ่ำ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะคนขับปรับไฟฟ้า เบาะซ้ายปรับไฟฟ้า ไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ด้านหลังก็ยังปรับไฟฟ้าได้นะครับ คันนี้มี Push Start นะครับ Cruise Control มีระบบ Welcome Seat นะครับ เซตตำแหน่งเบาะคู่หน้าได้นะครับ เอาตำแหน่งไหนเมื่อเราเข้าไปนั่งปุ๊บ ก็จะเข้าตำแหน่งที่เราเซตไว้นะครับ รถสวยสภาพงามๆนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า พนักพิงปรับไฟฟ้า ทางซ้ายก็ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็ไฟฟ้า แล้วก็มีแอร์หลัง แล้วก็มีม่านหลัง มีม่านข้างนะครับ ม่านหลังจะเป็นไฟฟ้านะครับ มีแอร์หลังนี่ครับ ก็เย็นสบายนะครับ เป็นรถระดับผู้บริหารนะครับ ใครที่สนใจกับราคาสภาพนะครับ คันนี้มีระบบปรับ แอร์ แล้วก็ ระบบปรับเครื่องเสียงนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดม่านหลังไฟฟ้าก็กดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ กดจากด้านหน้าก็ได้นะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ เครื่อง สองพันห้า ออโต้ไฮบริดนะครับ คันนี้มือเดียวไม่เคยชนนะครับ รถสวยๆ สภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน จัดส่งทั่วไทย เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ Push คันนี้มี Push Start นะครับ เป็นปุ่ม Push Start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Cruise Control มี Navigator จากโรงงานนะครับ เป็น Navigator จากโรงงาน ใครไม่ชอบหรืออยากได้ใหม่ก็ไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ก็ได้นะครับ ไม่แท้แน่นอนนะครับ คันนี้แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก็ยังใช้ได้อีกพอประมาณนะครับ ใครที่เข้าใจนะครับ หรืออยากได้ก็ศึกษาเรื่องแบตเตอรี่หน่อยนะครับ ก็อีกสักระยะหนึ่งน่าจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็แจ้งตามตรงเพราะระยะเวลาแบตเตอรี่ที่เขาให้มาจากศูนย์เนี่ย รุ่นแรกที่เราซื้อจากโรงงานก็จะได้ สิบ ปีนะครับ ฉะนั้นก็เปลี่ยนไปแล้ว คันนี้ก็เปลี่ยนเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด